สวัสดีครับผมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่อง BankbankDay วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกัน ถึงเรื่องค่าพลังต่อสู้กัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย บางคนเนี่ยเริ่มมีแบบว่า เกมนี้มันทำให้สุลต่านเล่นคอนเทนต์นู้นคอนเทนต์นี้ให้สุลต่านเล่นอะไรเงี้ยเบื่อเลิกแล้วประมาณนั้นผมก็เลยแบบ อืมจริงๆเนี่ยถ้าทุกคนทำทำแบบนี้ผมคิดว่านะน่าจะทำให้ค่าพลังเพิ่มขึ้น ต้องเรียกว่าไงดีไม่ยากไม่ง่ายอะครับสำหรับเกมนี้เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ ถ้าเราลองเล่นจริงๆแล้วมันเป็นเกมที่ใช้เวลาเหมือนกันสำหรับสายฟรีนะแล้วก็สำหรับสายคนที่เติมน้อยๆแบบผมอย่างเงี้ยมันมันเป็นเกมที่ใช้เวลาเหมือนกันกว่าที่ค่าพลังมันจะเพิ่มนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าส่วนไหนมันเพิ่มอะไร ส่วนไหนที่มันเพิ่มค่าพลังบ้างไม่ใช่เพิ่มอะไรโอเคเรามาดูกันที่ซองจินอูก่อนแล้วกันนะ อ่ะซองจินอู
面白そう。
การเพิ่มค่าพลังเนี่ยค่าพลังต่อสู้นะอย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องเลเวลอยู่แล้ว เลเวลด้วยแล้วก็มันก็จะมาสัมพันธ์กับค่า status ที่เราอัพนะ ก็ส่วนค่า status เนี่ยผมไม่อยากลงลึกมากเพราะว่ามันมันมันหลากหลายมากเลยแต่ส่วนมากเขาก็จะเน้นกันที่ค่ากำลัง อ่าต้องดูอย่างนี้อ่ามีค่ากำลังกับประสาทสัมผัส ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะอัพประสาทสัมผัสเยอะ อัตราการแกว่งของ damage เนี่ยมันจะลดน้อยลง อ่ะมาดูตรงนี้ อ่านี่ครับค่าแม่นยำของผมน้อยไปนิดนะ ผมเคยรีมันไปรอบหนึ่งแล้วมันไม่บันทึกไม่รู้ทำไมเนี่ยจะต้องมาลองลองลอง re-up ใหม่ เกมแม่งของแก่งมากเลยก็คือส่วนมากอาจจะแนะนำไปที่เก้าสิบขึ้นไปครับ สำหรับค่าแม่นยำอ่ะนะแล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็จะไปลงที่พลังโจมตีหมดเลย ก็คือ จะอัพ อ่านี่ครับ ประสาทสัมผัสใช่ไหมเขาจะอัพกันแล้วก็เวลาอัพเนี่ยเราเราเราต้องคอยเช็คจากตรงนี้เรื่อยๆนะ เช็คดูว่ามันแบบถึงหรือยังอะไรเงี้ยว่าถึงแบบอ่ะโอเคเราเราเก้าสิบใช่ไหมถึงเก้าสิบแล้วโอเคเราก็หยุดแล้วเราก็ไป อาจจะไปอัพค่าพลังโจมตีเพิ่ม อ่าประมาณนี้นะครับเท่าเท่าที่เห็นมานะที่คนเขาจะเน้นกันก็คือประสาทสัมผัสกับกำลังแต่ของผมเนี่ยต้องอัพลงว่องไวนิดนึงเพราะว่า มันจะได้เจียดเจียดกันหน่อยครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเซตที่เราใส่มันจะต้องหาค่าที่มันมี มีคิอยู่เสมอ คือ มันต้องเน้นคิไม่งั้นมันจะไม่ถึงห้าสิบ นะ อ่าจะดูอ่าโอ้โหออกมาไกลเลยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
ウォーミングアップでもするか。
นี่นี่นี่ ค่าเนี่ยครับ อันนี้คือมันล้นนะซึ่งค่า critical เนี่ยมันจะตันอยู่ที่เห็นเขาบอกว่า สี่พันหนึ่งร้อย มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ สี่พันหนึ่งร้อย ก็คือ สูงสุดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับแล้วก็วงเล็บน่าจะประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ถ้ามันเกินมาเมื่อไหร่สำหรับคนที่ใส่สี่เซตอะไรเงี้ยนะถ้ามันเกินมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ลองเปลี่ยนออกครับ เพราะว่าเกินไปไม่มีประโยชน์ละอันนี้คือมันล้นมันมันมันไม่มีเซตที่มันแบบไอ้นี่ด้วยแหละของผมอะมันก็เลยออกมาเป็นล้นๆแบบนี้นะเราก็อาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนแบบ สมมติสมมติเปลี่ยนชิ้นนี้นะชิ้นนี้มันมันมีคีบวกหนึ่งเงี้ยอันนี้เอาออกไปได้เลย แล้วเราก็ไปหาอะไรที่มันแบบออฟสวยๆเกี่ยวกับโจมตีทั้งหลายก็ได้ครับ นะมันจะได้เพิ่มความแรงขึ้นมา แต่พอดีผมมีแบบนี้มันอันนี้ก็ออกคีเวลาที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันออกจังเลย <laughs> ไม่รู้ทำไม เออนะแล้วนี่แบบกว่าจะตีได้อย่างเงี้ยหลุดกระจุยกระจายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยพอมันเกินแบบสามชิ้นนี้มันเกินคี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 หมดเลยใช่ไหมเนี่ยชิ้นนี้เราก็จะแบบฟรีแล้วเราจะใส่เป็นอะไรก็ได้ อันนี้ใส่เป็นโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่อันนี้ตีบวกหลุดนะก็ประมาณนี้ครับอ่ะโอเคกลับมาตรงตรงนี้ก่อน เรื่อง status เรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่เพิ่ม อ่ะต่อมามันจะได้แบบง่ายๆก่อนนะก็จะเป็นพวกอาวุธครับ อาวุธเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ว่าอันไหนที่มันเป็นอาวุธ main ของเราอาวุธหลักของเราเลยอะ เราอัดเลเวลร้อยไปเลยครับ ของผมอาวุธหลักของผมก็จะเป็นเหมยกับเคียวใช่ไหมผมก็อัดเลเวลร้อยไปเลย ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะลดหลั่นลงมา หลักๆก็คือ อันไหนเป็นอาวุธหลักของเราอัพไปเลยเลเวลร้อย อันไหนที่ใช้ลงอ่า มันจะมีลง artifact ใช่ไหมที่มันจะเน้นธาตุด้วยอะไรเงี้ยอ่าแบบลงหมา artifact หมานะที่มันจะมีสองตัวเป็นน้ำกับไฟอย่างเงี้ยอ่าก็สักหกสิบก็ได้ ลองสักหกสิบหรือสี่สิบก็ได้ครับสี่สิบผมว่าสี่สิบมันก็โอเคแล้วแหละ หกสิบได้ก็ก็ก็ดีสี่สิบก็ได้ครับ หรือว่าจะ แบบอย่างนี้ลูกแก้วผมใช้ลงมังกร อัพเลยแปดสิบเน้นทำ damage หนักๆอ่า ของพวกนี้นะที่จะเพิ่มพลังโจมตี โอเคต่อมา skill skill ก็เพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันครับ ก็คือ มันจะเดี๋ยวต้องดูตรงนี้ อ่า skill นี่อัพเลเวลการอัพเลเวล skill เนี่ยมันจะเพิ่มค่าพลังโจมตีให้ตัวจินอูเหมือนกันแต่คือมันเพิ่มไม่เยอะครับเพิ่มประมาณร้อยร้อยร้อยหนึ่งละมั้ง ผมคิดว่านะน่าจะประมาณร้อยหนึ่งอันนี้มันอัพสุดไปหมดแล้วอะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วด้วย มันมันเป็นม้วนแดงไปแล้วอะก็คือเราอัพทุก skill เลยครับ คือมันจะมีมันจะมีม้วนแดงใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ อ่ามันจะมีเป็นสกอร์ อ่ามันจะเป็นม้วนขาวอย่างนี้ครับ ก็คือ อัพจนกว่ามัน ขึ้นว่าเราต้องใช้ม้วนแดงอะครับ ก็คืออัพไปเลย จะใช้ไม่ใช้ก็ตามนะมันก็ได้ไอ้นี่เหมือนกันได้ได้ได้ค่าพลังเหมือนกัน ผมจะลองสักอันหนึ่งแล้วกัน ใช้สองนะ นี่นะ ปั๊บนี่ครับมันจะขึ้นบวกสี่สิบสี่ อ่ะมานี้นะถ้าจะเห็นภาพกัน ก็คือเราอัพ จนมันขึ้นว่าให้ใช้ม้วนแดงนั่นแหละครับแล้วเราก็ไม่ต้องอัพแล้วมันพวกนี้เราไม่ได้แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยอะเห็นเขาว่าจะมีอัปเดตใหม่เหมือนกันนะ ประมาณนี้ที่ที่จะเพิ่มทุกไม่ไม่แน่ใจว่าพวกนี้ขึ้นเหมือนกันหรือเปล่านะมันหมดไปแล้วด้วยลองลองให้ดูไม่ได้เหมือนกันแต่คิดว่าก็น่าจะขึ้นแหละครับ ก็โอเค ต่อมาก็เป็น Artifact เนี่ยเดี๋ยวผม ไปพูดรวมกับตัว Hunter เลยแล้วกัน โอเคข้ามมาที่ Hunter เลย โอเคมาส่วนของ Hunter นะเดี๋ยวผมจะใช้เป็น อีโบลาในการอธิบายแล้วกัน โอเค Hunter เนี่ยเอ่ออย่าเริ่มอธิบายของ Hunter ก่อน Hunter เนี่ยก็เหมือนเดิมครับเลเวล ก็ได้ค่าพลัง วิวัฒนาการก็ได้เช่นกันขึ้นเยอะด้วยนะขึ้นน่าจะขึ้นหลักพันนะ แบบหนึ่งดวงสองดวงอะไรเงี้ยขึ้นทีละหลักพันเหมือนกันแล้วก็ไอ้สามเหลี่ยมนี้ ที่เพิ่มเหมือนกัน อ่ามันจะใช้ขวดนี้นะแต่ถ้าขึ้นสีฟ้าเนี่ยมันจะเริ่มใช้อันนี้แล้ว ถ้าใครมีอันนี้น้อยๆก็แนะนำว่าให้เล่นอ่าให้ให้ให้อัพอัพเกรดตัวพวกตัว damage ก่อนก็ได้ครับ เนี่ยอัพตัว damage เนี่ยผมขึ้นม่วงมาแล้ว อัพตัว damage หรือตัวที่เราจะใช้ที่ที่เราใช้หลักๆนะของผมก็มีพวกเนี้ยเอาไว้ลงมังกรอะไรเงี้ยก็จะอัพพวกนี้ไปก่อน ส่วนตัวทั่วไปที่ยังแบบว่ายังไม่ได้ปั้นหรือยังไม่ได้อะไรก็ใส่เล่นๆไปก่อนก็ได้ครับ แล้วถ้าเราจะใช้งานมันจริงๆเมื่อไหร่อย่าค่อยขึ้นฟ้าก็ได้ หรือขึ้นม่วงแต่อันนี้คือตัว damage หลักนะเราก็จะขึ้นไปก่อน โอเค จะมาเรื่องอาวุธ อาวุธเนี่ย ถ้าเราได้อาวุธม่วงมาใช่ไหม อาวุธม่วงสามดาว ต้องบอกว่าขั้นต่ำของอาวุธม่วงที่ใส่แล้วมันจะ ค่าพลังโจมตีแบบโอเคหน่อยเนี่ยมันต้องเป็นของม่วงที่เป็นระดับสี่ดาวนะ ถ้าเรามีของม่วงแค่สามดาวเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นใส่พวกของฟ้าอย่างนี้ดีกว่า ของฟ้าที่มันอัพตันแล้วนะคือเราเราเราเวลาเราสุ่มเราจะได้มาเยอะอยู่แล้วใช่ไหม เยอะมากเลยเราก็เอามาขึ้นมันเป็น นี่ครับขึ้นมาเป็นสิบดาวอ่ะ ก็คือห้าดาวนี้แล้วก็ห้าดาวหลังอ่ะ ขึ้นเป็นสิบดาวแล้วก็เลเวลสักยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวผมลองลองจากนี่ให้ดูนะ อันนี้เดี๋ยวผมใส่เป็นอันนี้ก่อนอาวุธม่วงสามดาวนะ ติดตั้ง โอเคค่าพลังอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน แล้วผมมาใส่เป็นอันที่ อ่าหนังสือเวทเหมือนกันอ่ะออฟมันจะได้ตรงๆกันหน่อย นี่นะ ติดตั้ง ปั๊บขึ้นไปสี่ร้อย เพราะว่าผมเห็นบางคนใส่วุธม่วงแต่ต้นเลยคือแบบมันมัน <laughs> มันไม่ยังมันยังไม่แรงดีอ่ะต้องเรียกว่าทำอย่างเงี้ยเอาไปใช้ก่อนได้ครับ หรือทำเป็นเลเวลสี่สิบก็ได้เหมือนกันถ้าแบบระยะยาวหน่อยอะไรเงี้ยก็แบบก็โอเคเหมือนกัน จนกว่าเราจะได้อาวุธม่วงที่มันสี่ดาวอะครับ สี่ดาวขึ้นไปนะถึงจะค่อยๆใช้อาวุธม่วงแต่เราใช้อ่าถ้ายังไม่ถึงเนี่ยเราใช้แบบนี้ไปก่อน ส่วนอาวุธประจำตัวอาวุธประจำตัวเนี่ยตอนได้มามันมันเขาเรียกว่าไงเดีย มันต่ำกว่าอาวุธฟ้าอันนี้อีกด้วยนะ คืออันเนี้ยมันจะมันจะมีเรื่องพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยจะเยอะกว่า แต่ว่าพวกอาวุธประจำตัวเนี่ยมันก็จะมี option ประมาณนี้เสริมเข้ามา option ที่แบบเป็น passive เสริม skill นะก็ มันก็โอเคกว่าแหละ อาจจะต้องยอมพลังลดลงไปหน่อย แต่ว่าเราก็ตี ตีบวกมันให้เลเวลขึ้นไปสักหกสิบก็ได้ครับ หกสิบ แปดสิบ อะไรเงี้ย มันจะเริ่มแบบโอเค เริ่มเริ่มต่างกับของฟ้าหรือของม่วงที่เรามีแล้ว ถ้าถามว่าอาวุธประจำตัวทำของใครก่อน ผมจะแนะนำให้ทำเป็นตัว damage หลักเรา ทำก่อนเลย สมมุติตัว damage หลักเรามีสองตัวใช่ไหมเราก็ทำตัว damage ไปก่อนเลย ส่วน support เนี่ยเราไว้ทีหลังได้ ซึ่ง มินบยองกูเนี่ยที่เขาเชียร์กันเนี่ย ที่ผมไม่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 ได้แนะนำให้ทำก่อน เพราะว่า มันต้องใช้อันนี้ครับพรจากสวรรค์ซึ่งเป็น skill ulti ของมินบยองกู มันถึงจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ damage สี่เปอร์เซ็นต์ สิบหก วิ ผมก็เลยแบบเออมันไม่โอเคอะ เราเอาเอาเราเรา ลง mission ที่เราใช้จินอูเป็นหลักใช่ไหมมินบยองกูก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยมันเอาไว้ทำทีหลังดีกว่า เราไปทำตัวแบบ damage ของเรามันจะจะโอเคกว่า ซัดไปเลย damage หนักๆอย่างเงี้ยก็ถ้าเพิ่มแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลย หรือหรือดาวน้อยๆหน่อยอ่ะนี่ก็ได้ชเวก็ได้เดี๋ยวเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลย อย่างนี้เพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์แต่ สี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันก็คือมันก็ได้ทั้งทีมอะครับมันมันก็ มันก็โอเคแหละ แต่คือเราไว้ทีหลังดีกว่า เรามาเอาหลักๆของเราก่อนดีกว่า เรา ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ยาวๆไปเลย ไม่ได้มีจำกัดว่าต้องแบบ สิบหก วิอะไรเงี้ย แล้วก็ซัดอันนี้ไปก่อนเลยครับ ตัว damage หลักของเราอย่างเงี้ย เราทำไปก่อนเลย แล้วเราค่อยพอโอเคปุ๊บ โอเค สักสองตัว damage damage ทั้งสองตัว เสร็จปั๊บ แล้วเราค่อย ทำของมินบยองกูก็ได้ อ่ะนะ โอเค ต่อมา เรื่องของ skill skill นี่ผม
次の相手は誰ですか？
แนะนำอัพที่สี่ ที่สี่ไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าที่ห้าถ้าอัพห้าเนี่ยมันจะมันจะใช้เป็นสีฟ้านี่แหละ ดังนั้นเนี่ยอัพแค่สี่พออ่าเอาเป็นตัวที่มัน ก็แก๊กก็แก๊กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
この剣がいくら
อ่ะดูสีเนี่ยมันจะใช้สีขาวครับ แล้วก็ อ่ะอัพสักสี่ เลเวลสี่คือเลเวลห้าเนี่ยมันจะเริ่มเป็น ใช้สีฟ้าแล้ว จากนั้นเนี่ยยืนพื้นไว้เลยครับสี่ อัพไปให้หมดเลย ถ้าเราจะดันค่าพลังนะเนี่ยอัพไปให้หมดเลยครับ อัพสี่ไปให้หมดเลย โอเค ต่อมาเป็นส่วนของ Artifact Artifact เนี่ยผมต้อง อธิบายตั้งแต่คนที่เพิ่งเริ่มเล่นเลย ก็คือมันจะมีของระดับสีขาวใช่ไหม สีขาว สีฟ้า สีม่วง และสีทอง ช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำให้ตีสักบวกห้าหรือบวกสิบก็ได้ครับ ช่วงเลเวลสามสิบห้านะอ่าผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องเข้ามาดูตรงนี้ ถ้าเป็นของ ผมแนะนำให้หาเป็นของฟ้า ถ้าของฟ้าตีสักบวกห้าไปก่อนก็ได้ครับแล้วยืนพื้นไปก่อนก็ได้ ถ้าได้สีม่วงให้ตีบวกสิบก็ได้ครับ ก็คือให้มันค่าพลังขึ้นมาไต่ๆขึ้นมานิดนึง อ่าพอบวกสิบทั้งตัวแล้ว ทุกตัวแล้ว ตัว damage หลักก็บวกสิบแล้วอะไรใช่ไหมสองอันนี้ พอผ่านเนื้อเรื่องเท่าไหร่เนี่ยแหละครับ มันก็จะได้อีกสองอันนี้ขึ้นมา ซึ่งมันจะเป็นของเลเวลสี่สิบห้า อ่าสี่สิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ห้าสิบห้า ก็จะเป็นสอง สองอันนี้ ค่อยมาตีบวกสิบ อ่ะสมมุติคุณได้ได้ ได้เป็นม่วงมาอ่ะสมมุติม่วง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 อันนี้แล้วกันนะอ่ะเป็นเป็นแบบของม่วงมีป่าวะ เดี๋ยวต้องเอาแบบ เยอะเหลือเกินเลยไม่ได้ขายดีอ่ะอ่ะนี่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  ก็สมมุติคุณได้อ่ะตอนแรกได้ของฟ้ามาก่อน ของฟ้าเนี่ยมันจะมีสองออฟตีบวกสิบได้สี่ออฟ อาจจะช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราจะเริ่มเปลืองแล้วครับ ต้องเรียกว่าเปลืองหินตีบวกแล้ว อ่า มันคือคือคือการที่เราเราเราต้องเริ่มแบบดันค่าพลังได้แล้วมันเหมือนน่าจะเข้าสู่ช่วงที่เราแบบติดเพดานที่แบบว่าพลังเริ่มไม่ขึ้นแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราจะมา เริ่มมาโฟกัสที่ artifact กันมากขึ้น ก็ถ้าเป็นสีเทาเนี่ย อืม ตีบวกห้าเล่นๆไปก่อนก็ได้ครับ หรือไม่ต้องตีก็ได้เฮ้ยนี่มีมีมีอยู่อ่านี่นี่ อ่ามันจะมีสูงสุดสามสิบห้านะสามสิบมีสามสิบทองเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกัน เนี่ยก็คืออย่างเงี้ย เราก็เป็นช่วงแรกที่เราจะได้มาใช่ไหมก็ใส่ใส่ให้ครบให้ครบเซตไปก่อนก็ได้ครับ อ่าพอได้ม่วงมาอาจจะตีสักบวกห้าบวกสิบก็ได้แล้วแต่เลย สีทองเนี่ยอาจจะเราอาจจะไม่ได้แตะมันเพราะว่าถ้าของม่วงเราเราบวกสิบทั้งตัวใช่ไหมผมว่าค่าพลังพอที่จะไปลง อันที่เป็นดันที่ drop ของระดับ สี่สิบขึ้นแล้ว พอมาถึงระดับ ดัดด้วย ดันที่ drop ของพวกนี้นะ ก็พยายามหาที่เป็นของฟ้าก็ได้ครับ แล้วเราก็เช่นเดิมครับตีบวกสักบวกสิบก็ได้ บวกสิบเนี่ยมันจะใช้หินอันนี้ใช่ไหมบวกสิบ ผมว่าช่วง ถ้าเราไม่ไม่ได้ตีแบบพร่ำเพรื่อเกินไปอ่ะผมว่ามันก็ให้มาเยอะอยู่นะ อ่ะอันนี้ก็สำคัญนะ เราดูว่าตัวละครของเราตัวไหนเนี่ยมันใส่เซตอะไร เพื่อกันความสิ้นเปลืองในการอัพนะ อย่างเช่น อย่างเช่นอย่างเช่น เรามาดูแบบตัวง่ายๆเลยแบบ ช่วงแรกที่มันจะแจกฟรีเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ไม่อันนี้ยกตัวอย่างยากผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันใส่เซตอะไรอ่ะมีเบจองกูก็ได้ง่ายดี มีเบจองกูอย่างเงี้ยแน่นอนว่าใส่เซตอันนี้อยู่แล้ว
次の相手は誰ですか？
เพิ่มปริมาณ power gauge แล้วก็เมื่อเริ่มสู้จะชาร์จ power gauge ห้าสิบและเพิ่มปริมาณ power gauge ที่ได้รับจากอของอของสมาชิก power gauge ที่ได้รับเนี่ยของสมาชิกทีมรวมถึงตนเองเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราเรามันใส่อย่างนี้อยู่แล้ว ประดับก็ประมาณนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ย เราตีบวกสิบไปก่อนก็ได้ครับช่วงแรกนะตีบวกสิบไปก่อน เพื่อที่จะดันค่าพลังขึ้นไปเรื่อยๆแล้วถ้ามันเริ่มแบบว่า นิ่งอีกแล้ว คือการลง artifact เนี่ยมัน มันจะมีค่าพลังที่ที่กำหนดค่อนข้างมันกดมาดูไม่ได้เอาได้เว้ยอ่านี่นี่มันจะมันจะมีค่าพลังกำหนดไว้อย่างเงี้ยครับ สมมุติช่วงแรกๆเรายังอยู่แบบห้าหมื่นใช่ไหม โอเคเราผ่านแล้ว หกหมื่น แล้วก็ทำของไปเรื่อยๆครับ ผมรู้สึกว่าตัวตอนที่ผมเล่นแรกๆน่าจะมาหยุดอยู่แถวชั้นสี่หรือชั้นห้าเนี่ยแหละ เนี่ยมีถ้วยอย่างนี้นะชั้นสี่ <laughs> ยังยังเก็บไม่ครบเลยนะ น่าจะอยู่ชั้นสี่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับเนี่ยมันจะได้เริ่มได้ของม่วงเยอะขึ้นแล้วแล้วก็เนี่ยครับ หามาแล้วก็ตีบวกสักสิบก็ได้ ชั้นห้าเมื่อเริ่มดอกของทองเงี้ยโอเค แล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆใช่ไหม จนช่วงในท้ายเนี้ย เก้ากว่าสิบเนี่ย เรา ถ้าได้ของทองยังน้อยอยู่นะ ก็เราตีบวกสิบห้าเลยครับ แนะนำแนะนำมา พวกชุดม่วงที่เราได้มา เนี่ย แล้วก็ตีตีบวกสิบห้าไปเลยครับ หาออฟดีๆหน่อยก็ได้นะเพราะว่าผมว่าช่วงนี้น่าจะเก็บกัน น่าจะลงกันนานอยู่เหมือนกันนะ เล่นกันเป็นเดือนเหรอครับกว่าจะได้ออฟดีๆอ่ะ <laughs> บอกเลย ก็คืออย่างเงี้ยเราก็ตีบวกสิบห้าไปเลยครับ โอเคพอเราสิบห้าปุ๊บเนี่ยเราเริ่มใหม่แล้ว เริ่มใหม่แล้วใช่ไหมเราก็จะมา ลงกันแถวๆนี้แล้วเก้ากับสิบ อ่านี่สองแสนหกนะผมว่าถ้าตีบวกสิบห้าทั้งตัวอย่างเงี้ยอ่า damage hunter เราต้องลงสามตัวอยู่แล้วใช่ไหมค่าพลังก็น่าจะสูงพอละอ่าแล้วก็ของจินอูด้วย ผมว่าก็น่าจะโอเคกับการลงละตีบวกสิบห้า พอเริ่มได้ของทองมา ของทองนี้ก็ต้องมีสเต็ปกันนิดนึงนะ อย่า อย่าได้มาปุ๊บยัดหมดอย่างเงี้ยเราต้องดูว่า เราหาอะไร หาด้วยสมมุติเรา มีชาแฮอิน เราอยากได้เป็น crit damage อย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็มี critical อย่างเงี้ยเราก็หาแบบนี้ครับ แล้วค่อยตีบวกอาจจะตีบวกแค่ห้านำร่องไว้ก่อนนะตีบวกเออแต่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 ของรองเท้าชานี้คือมัน crit มันล้นแล้วผมก็เลยเอาใช้ใช้แบบนี้ไปเลย ก็คือเราอาจจะตีบวกห้านำร่องไว้ก่อน เช็คดูว่ามันมันบวกลงอันไหน สมมติตีบวกครั้งแรกคุณลงป้องกันเปอร์เซ็นต์บวกหนึ่ง คราวนี้ก็อยู่ที่ใจแล้วว่าว่าว่าใจถึงพอไหม <laughs> ถ้าถ้าของคุณยังน้อยอยู่อะ ลอง กั้นใจตีบวกสิบดูเผื่อมันออกคีถ้าเราจะหาค่า critical นะ อาจจะต้องตีบวกสิบแต่ถ้ามันไปออกอย่างอื่นน่ะก็อาจจะใช้ไปก่อนก็ได้ จนกว่าเราจะหาของดีๆมาแทนอะไรเงี้ยแต่ถ้าหยุดแค่บวกสิบพอนะอย่าเพิ่งไปยัดสิบห้านะมันเปลืองมากเลย ก็คือเราก็ตีบวกสิบนำร่องไปก่อน ก็บวกสิบทั้งตัวเลยสมมุติถ้าได้ทองมาจนแบบครบแล้ว อ่าเราก็ตีบวกสิบทั้งตัวไป ก็คือเราต้องไต่ไต่ไต่ระดับไปเรื่อยๆครับ อ่า พอโอเคเหมือนอย่างนี้ สมมุติค่าคีผมมาอย่างนี้เลยได้ออกคีสองเลยคุณยัดบวกสิบห้าไปเลยครับ คราวนี้ก็เราก็จะเริ่มไล่บวกสิบห้าไปเรื่อยๆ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 ทั้งตัว อ่าเพื่อที่จะดันค่าพลังขึ้นไปนะ อย่าเพิ่งไปตีบวกยี่สิบนะยี่สิบมันมันมันจะเปลืองหนักกว่าเดิม ก็คือเราก็บวกสิบห้าทั้งตัวไปก่อนครับคราวนี้ค่าพลังเนี่ยเราก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งแล้วพอบวกสิบห้าปุ๊บทุกตัวน่าจะดีขึ้นโอเคขึ้นแล้วเราค่อยมาอัพเป็นบวกยี่สิบ ต่อให้มันกะเลกะลาดยังไงนะ เนี่ยอย่างเงี้ยขีหนึ่งโอเคช่างมันอะไรเงี้ยบวกสองอะไรเงี้ยครับก็คือตีตีบวกยี่สิบเลย อันนี้คือแบบเพื่อที่จะดันค่าพลังให้มันสูงขึ้นไปเลยนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มมี อะไรให้เราทำเยอะขึ้นนะครับ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะเราลงแค่ mission log อย่างเดียวใช่ไหม instance dungeon อะไรเงี้ยอาจจะมีลงมังกรนิดๆหน่อยๆ แต่พอพอมันเริ่มแบบอยู่ตัวแล้วอะการตีบวกสิบห้าของเรานะตามชุดชุดที่เราตีเนี่ยเริ่มอยู่ตัวแล้ว เราก็จะตีบวกขึ้นยี่สิบไปเลย ดันค่าพลังขึ้นไปเพื่อที่จะ ทำ damage ให้ได้เยอะๆในการลงมังกร หรือทำเวลาดีๆในสมรภูมิแห่งเวลาอะไรเงี้ยอ่าแล้วซึ่งตอนนี้ก็มีการลุกลามแสงสว่าง ก็นั่นแหละครับแนะนำตีบวกยี่สิบอยู่แล้ว อ่าอันนี้ก็คือส่วนสำคัญเลยนะในการอัพค่าพลัง ผมจะดูให้ดูตัวอย่างอันนี้แล้วกันง่ายสุดเลยอันนี้คือตีบวกสิบห้านะ มัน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 ไม่ทั้งตัวหรอกแต่ค่าพลังเนี่ย เอ่ออีโบลาเนี่ยไม่มีดาวอาวุธประจำตัวจะไม่มีนะแต่ว่า อัพอย่างที่ผมบอกครับสี่ สี่ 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 สี่ให้หมดเลย ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่ง ใส่อาวุธยังไม่อาวุธประจำตัวด้วยนะ โอเคเดี๋ยวที่สี่หมื่นหนึ่งอ่าหกหมื่นหนึ่งไม่ใช่สี่หมื่นหนึ่งหกหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ถ้าเราตีบวกยี่สิบของตัว อ่ะสมมุติตอนนี้เราตีบวกสิบห้าหมดแล้ว แล้วแบบเฮ้ยได้เวลาเราต้องดันดันค่าพลังขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นบวกอ่าบวกยี่สิบให้ดูนะ เอาของตัวง่ายๆของชาแล้วกัน โอเคเรียบร้อย อันนี้คือการ ดันค่าพลังนะแบบก็คือเราตีบวกยี่สิบไปเลย ถ้าเราหาแบบอะไรออปที่มันถูกใจเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราต้องการที่จะเพิ่มเพิ่มค่าพลังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง บวกยี่สิบของตัวเราจะได้ค่าพลังมาทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกพัน ครับ จาก หกหมื่นหนึ่งพัน ตะกี้นะขึ้นมา เจ็ดหมื่นหกพัน แล้ว อ่าดูดีเลย คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าเราทำอาวุธประจำตัวหรือว่าทำดาวคือถ้าเป็นสายฟรีอ่ะมันจะยากหน่อยตรงที่เราอาจจะไม่มีทรัพยากรพอที่จะไป สุ่มหาตัวพวกนี้ให้มันขึ้นเป็นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวอย่างเงี้ยครับมันอาจจะยากหน่อย ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำเป็นเรื่องขึ้นดาวอาวุธแทนอ่าเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนของชาอย่างเงี้ยครับ ก็คือสี่ดาวสมมุตินะสมมุตินะ <laughs> ก็เป็นแบบสี่ดาวเดี๋ยวผมลองเอาของชามาใส่ให้ดูเลย อ่า จะได้แบบเข้าใจกันง่ายๆสมมุติเรา เราเอาเป็นสองดาวก่อนแล้วกันเนาะสองดาวของใครดีน้องน้ำไหมเอามาติดตั้งเลย เดี๋ยวเราดูก่อน อ่าอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะ เราเป็นอาวุธสองดาว ปั๊บ แปดหมื่น นะสำหรับสายฟรีก็คือเราอาจจะต้องมาเน้นเรื่องดาวอาวุธแทน ถ้าเราไม่มีงบในการแบบจัดหนักจัดเต็มเพื่อที่จะมาเพิ่มดาวให้พวก hunter เนี่ยครับ อาจจะต้องมาทำแบบนี้แทน โอเคผม ก็น่าจะทั้งหมดแล้วนะ ที่จะทำให้ค่าพลังที่เรามีเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มสูงขึ้น อันนี้ยังไม่ได้อัพตรงนี้ด้วยนะ น่าจะเพิ่มขึ้นได้อีก แต่ว่ามัน เก็บไว้อะ <laughs> ผมผมจะเก็บไว้อาจจะกดกดโชว์ให้ดูไม่ได้นะ ของงกนิดนึง ก็นี่แหละครับ คือการดันค่าพลังทั้งหมด อย่าเพิ่งท้อครับเกมนี้ต้องบอกว่ามันต้องใช้เวลาในการเล่นจริงๆ คือถึงแม้ผมจะเติมบ้างกระปิดกระปอยอะไรเงี้ย รายเดือนบ้าง มีแพ็คแบบถูกๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็ยังแบบ เนี่ยครับ มันก็ยังเรื่อยๆครับ มันก็ยังพอแบบพอทำได้ แต่ว่าสายฟรีเนี่ย อย่างที่ผมบอกอาจจะต้องแบบ ใช้เวลามากกว่า คนที่เติม มากกว่าต้องมากกว่ามากกว่าเยอะเลย อาจจะต้องแบบว่าต้องทำทุกวันอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าถ้าสมมุติแบบจะจริงจังเลยนะ อาจจะต้องแบบทุกวันจริงๆอย่างเงี้ย ก็ อย่าเพิ่งถอดใจครับ ถ้าสมมุติรักเกมนี้จริงๆอะนะ อาจจะต้องแบบ ยึดมั่นในอุดมการณ์สายฟรีเราเนี่ย อาจจะต้องแบบว่า ใช้เวลากับมันนิดนึง มันเก่งขึ้นได้แล้วครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้เวลากับมันมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเอง ขนาดไอดีของผมเนี่ย Battle Card มันเพิ่งเท่าไหร่เองอะ สามแสนแปดอะ สามแสนแปดนี่ผมเล่นมาแบบ ต้องเรียกว่า โอ้โห ผมกดอะไรไปเยอะแยะเลยเนี่ย ใช้เวลาเล่นมาทั้งหมด เก้าสิบสาม วันครับ สามเดือน ยังได้แค่นี้เลยนะ แต่ว่าไหนๆก็มีทริคอันนี้แล้ว ผมก็ว่า ผมคิดว่าน่า น่าจะ ผ่านอะไรๆได้สบายขึ้นนะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผม ในการอัพค่าพลังของตัวจินอู แล้วก็ตัวฮันเตอร์ของเรานะ คือบางคนอาจจะแบบติด พลังไม่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ก็ นี่เลยครับ อย่างที่ได้อธิบายไว้นะครับผม โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะ จนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปเลย ถ้าชอบหรือสนใจยังไงอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ถึงแม้ช่วงนี้จะเริ่มตันๆและไม่รู้จะทำอะไรดีแล้ว <laughs> ค่าพลังก็หยุด ก็แบบนู่นนี่นั่นก็ลำบากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีเหมือนกัน แต่ก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆแล้วกัน ตามอัปเดตบ้างอะไรบ้างนะ ผมจะไม่ทิ้งแน่นอน โอเคผมขอบคุณทุกคนอีกรอบครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม ก็ขอบคุณนะครับ บายบี สวัสดีครับ